สวัสดีครับอยู่กับผม SonyPie วันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอด อี พี สาม กันนะครับ เอ้ยผมคิดแผนออกแล้ว ผมว่าผมจะมาหาเพชร แต่ต้องทำที่ขุดเยอะๆหน่อย แล้วก็ต้องหาไม้เยอะๆ ตอนนี้เราก็มีเหล็กอยู่ ยี่สิบห้า ก้อน แล้วก็มีกับข้าวหรือเสบียง ตุนไว้อยู่แล้ว อืม เราน่าจะต้องการ pickaxe สักประมาณเยอะๆหน่อยนะนะ เพชรมันหายาก เพชรขาดตลาด ตอนนี้เพชรมันขาดตลาด แล้วก็ต้องการไม้เยอะๆด้วย เพราะผมจะเอาไปทำบันไดนะครับ ฮึบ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  ชึบชึบชึบต้องการ stick เยอะๆเยอะหน่อย ไม่ไม่ไม่ เราต้องการแบบเยอะๆเลย stick ไง ฮึบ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  ห้าเจ็ดน่าจะพอ เจ็ด น่าจะไม่พอแล้วล่ะห้าเจ็ดเนี่ย ฮึบ น่าจะต้องคราฟเพิ่ม บันไดใช้งบประมาณเยอะจังวะ ฮึบฮึบอืมหกสิบสามนี่แหละ กำลังดี โอ้ยโอ้ยตกตก อืมผมคิดว่าเราน่าจะ ทำได้แถวนี้เลย ฮึบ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  ฮึบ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  แล้วก็ปักไฟอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยว monster มันเกิด เราก็ขุดขุดแบบนี้ป้องอ้าวเจออะไรเนี่ย ป้องกันลาวา เดี๋ยวแวะขุดเหล็กก่อนนะครับ ผู้เหล็ก แวะ อะไรมันแวะได้ก็ต้องแวะเลย ฮึบฮึบ ฮึบ พอดีช่วงนี้เหล็กมันขาดแคลนเหล็กมันขาด ขาดแคลน บ้านเรามีเหล็กแค่ยี่สิบห้าก้อนเอง ฮึบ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  ชึบ อะคือ ก็ขุดไปจนถึง วาย สิบเอ็ด นะครับ อี พี นี้เราก็จะมา หาเพชรกันเลย เสียเวลา ไปหาเพชรกันเลย หาเพชรโคตรไว อี พี สาม หาเพชรเลย โอ้ เสียงถ้ำร้อนอีกแล้ว แต่วันนี้ก็ มันก็นานๆ นานหน่อยแหละ กว่าจะถึง ผมรู้สึกว่าข้างข้างล่างจะมีถ้ำนะ ถ้ามีถ้ำนี้ โคตรสวยเลย ขุดดิ่งแบบนี้มีถ้ำนี้ เกาะผมก็ยิ่งไม่ดีด้วย ลืมครับเกาะ อืม ได้ยินเสียงแมงมุม แมงมุม แมงมุม โอ้ เหล็กอีกแล้ว ดี เก็บไว้ก่อน วายนี้น่าจะไม่มีถ้ำนะ ฮึบ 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 โอ้โห เหล็กแจ็ค แจ็คพอตมากเลยเนี่ย ได้เหล็กเยอะมาก เดี๋ยว โอเค ก็ขุดไปต่อจนกว่าจะถึง วายสิบเอ็ดกันเลย ก็ขุด ขุด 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 แล้วเนี่ย ฮึบ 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 นี่ แล้วก็ถึง วายสิบเอ็ดเป็นอันที่เรียบร้อย ก็ขุดตรง อ้าว พี่เอ็กซ์พังซะได้ ก็จะขุด ขุดไปกันต่อเลยนะครับผม ฮึบ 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 อ้าว โอ้ เผลอวางผิด เอานี่เก็บไป ใช่ไหม เอา โอ้โห เกาะมีแค่นี้ จังหวะนี้เราก็ขุด ขุด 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 ขุดต่อไปนะครับ ยาวไป ยาวไป อืม ช่วงนี้มันก็จะน่าเบื่อสักหน่อย สักหน่อยหนึ่งนะนะ หรือมันอาจจะไม่สักหน่อย เพราะการหาเพชรมันยากนะคะ ฮึบ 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 อ่ะ ฮึบ แล้วก็ขุด ขุด ขุดกันต่อไป ขุดไปให้ไกลที่สุดที่เราจะทำได้ ผมว่าตรงนี้น่าจะเหมาะได้ละ แล้วก็ขุดดิ่งไป ฮึบ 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 เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค มาขุดดู ว้าว ว้าว ไดมอนด์ จะดวงดีอะไรขนาดนั้นวะ อย่าบอกนะเจอแค่อันเดียวนะ โอ้ สองอัน สองอัน สองอันเองเหรอ โอ้โห สามอัน อืม สามอัน มันก็ มันจะโชคดีอะไรขนาดนั้นนะครับ โอ้โห สี่อัน มีอยู่สี่อันสินะ อาจจะมากกว่านั้น เอาไปที่เราจำเป็นนะก็คือ สามก้อน โอ้โห นี่มันอะไรกันนะเนี่ย แล้วก็อุดทางนี้เอาไว้ ไม่ว่าเคยมีเพชรอยู่ แล้วก็ มาต่อเลย วิธีนี้ได้เพชรโคตรง่ายเลย ถ้า ถ้าไม่ไม่ได้เพชรก็เปลี่ยนเปลี่ยนที่นะครับ แล้วก็ขุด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  อืมฮึฮึ มืด การเตรียมที่ขุดมาเยอะๆเป็นเรื่องที่ดีมาก เลย หวังว่าน่าจะเจอเพชรนะ อืมอืมอืม อืมอืมอืม ว้าว ว้าว นี่มันเกิดอิหยังขึ้นแล้วเนี่ย แต่ก็โชคดีอะครับ โชคดี ถ้า ถ้าจะหาเพชรมันมันขึ้นอยู่กับ สถานที่ที่คุณอยู่ด้วยนะครับ อ้าว งั้นตรงนี้มีเพชรแล้วกันนะ ก็ขุด อะไรมันจะดวงดีขนาดนั้นมันเจอเพชรตั้งสองที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นับ นับมาสามบล็อกแล้ว แล้วบล็อกที่สี่ค่อยขุดนะครับ นี่คือวิธี หาเพชรแบบเทพทู เอ้ยเทพ ปึ๊บจากนั้นเราก็ขุดขุดขุดต่อไป ไม่แน่นะครับเผื่ออาจจะมีเพชร อันนี้เราก็ ที่ที่ผมไม่ให้ขุดนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าขุดเฉพาะที่มันจำเป็น เดี๋ยว เดี๋ยวเราก็จะไป หาหมู่บ้าน โอ้เจอนี่ เจอนี่ไม่ต้องขุดนะครับ เพราะเราก็จะไปหาหมู่บ้านแล้วเราก็จะไป enchant เอา fortune สามมา แล้วเรา เราก็จะไปขุดเพชรที่ ที่เราดองมันเอาไว้นะครับ มันจะ ได้ เยอะมากเลย เยอะชิบหายเลย โอ้ ของเต็มตัวมีอะไรไม่ได้ใช้เปล่าวะ นี่นี่นี่ไอ้นี่ไม่มีประโยชน์ ทุย มีอะไรไม่มีประโยชน์ดีกว่า ทุย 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 เอาไป ก็ชอบทอง ไปขุดไป ไปเรื่อยๆ โชค โชคดีที่เจอเพชรหลายแห่งนะครับ เออ ผมลืมบอกไปว่าผมออกจาก ไบไบโอมผีบ้าผีบอนั้นได้แล้ว ใช้เวลานานมากเลยจะออกจากไบ ไบโอมบ้านั้นได้ ไบโอมที่มีแต่หิมะ จนผมตอนนี้ผมออกมาได้แล้วครับ ผมรู้สึกว่าผมจะได้ยินเสียงลาวานะ ลองฟังกันดิครับ ทุกคนน่าจะได้ยินแหละ แล้วผมก็ได้ยิน แล้วก็รู้สึกว่าจะมีถ้ำอยู่ใกล้ๆด้วย โอ้อันนี้ไม่ต้องไปขุดมัน อย่าไปเสียเวลาขุดมันเลย ไม่มีประโยชน์เปลืองเวลาเปล่าๆนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้โห โอ้บอลเลย ขุด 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 วิธีนี้สามารถใช้ได้เลย การหาเพชรแบบ เร่งด่วน แป๊บเดียวก็เจอเพชรแล้วนะครับ ง่ายมากเลย ปึ๊บ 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 อ่า เดี๋ยวนี่ แต่อุปสรรคในการหา หาเพชร ก็คืออะไรรู้ไหมครับ ไอ้ ไอ้บล็อกก้อนกรวดนี่แหละ ผมโคตรไม่ชอบเลยมัน ชอบมาตันทางแล้วก็ขุดยากด้วย ไม่หรอกมันไม่ได้ขุดยาก มัน มันกวนตีนมาก อืม อืม ท็อตเริ่มหมดแล้ววะ ค้าเพิ่มดีกว่า ทีนี้ก็ ขุดไปเรื่อยๆ ขุด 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 อ่ะ ขุด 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 อืม ค่อนข้างจะนานนิดหน่อยนะ ถ้าผมเจอเจอเพชร เนี่ยก็ ถือว่าจบคลิปเลยนะครับ แล้วก็ไปต่อ อี พี อี พี สี่ต่อ อี พี สาม โอ้ ไปย้ายไปที่ใหม่กันเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ปึ๊บ ชึบ ชึบ อืมฮึฮึอันนี้ก็มีเลสโตโอ้ โอ้เชดทำไมโชคร้ายขนาดนี้เนี่ย โอมเพชรจงมา โอมเพชรจงมา เพชรจงมา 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 ผมว่าเพชรน่าจะหายากกว่าที่ผมคิดนะ ถ้า ผม มันสมควรแก่เวลาผมก็จะ จบคลิปไป แต่ตอนนี้ มันไม่สมควรแก่เวลายังไงล่ะ ก็ไปต่อ ไปต่อ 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 คลิปนี้น่าจะเกินสิบนาที หรือไม่ก็สิบนาที นี่แหละนะครับผมว่า ผมรู้สึกว่าผมได้ยินเสียงโอ้ เสียงอะไร หนึ่งอ่ะ หนึ่งสองสามสี่ ขึ้นไป ขึ้นไป ฮึบฮึบฮึบ มันก็จะค่อนข้างนานหน่อย อู้ทอง ก็เป็นอะไรที่ดี อยู่หรอกนะแต่ผมผมต้องการเพชรนะครับผมต้องการเพชร มีมีแค่สามก้อน บวกบวกกับอันอยู่บ้านที่เราไปไปโดของจาก บ้านหมู่บ้านที่อยู่ใบ ไบโอมหิมะนั่นแหละ แล้วก็ได้มาอีกสองก้อนแล้วบวกกับสามก้อนก็เป็นห้าก้อนพอดี แล้วก็ขืดขืด ขุดต่อไป ฮึบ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  ฮึบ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  ต่อไปเลยนะครับ อ้าววางท็อปผิด วันนี้เราก็ขุดต่อไป อือ ถ้าขุดมาไกลๆแล้วรู้สึกว่ามันไม่มีก็ไม่ต้องขุดเลยนะครับ ตอนนี้มันก็อยู่ไกลแล้ว อันนี้มันอยู่ไกลมากเลย ตอนนี้ของก็เต็มตัวไปหมดเลย ผมว่าน่าจะได้เวลาอันสมควรแล้วล่ะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
Ja, we spelen Minecraft, Minecraft. <laughs> Ja, we spelen Minecraft, Minecraft. Ja, we spelen Minecraft, Minecraft. <laughs> Minecraft, Minecraft. Ja, we spelen Minecraft. LAN party met de gang. We spelen Minecraft fam.